สวัสดีทักทายเพื่อนๆจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ วันนี้เรามาออกเรือที่เกาะอีกแล้วนะคะ เป็นเกาะเล็กๆ ใกล้หมู่บ้านค่ะ อากาศดีมากนะคะ อากาศร้อนเหมือนเมืองไทยแต่ไม่ร้อนเหมือนเมืองไทย <laughs> เข้าใจ <laughs> เข้าใจตรงกันนะคะ อากาศดีมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ดูบรรยากาศที่เกาะแห่งนี้นะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ก็จะไม่มีเรืออื่นๆมาจอดค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเยอะ เอ่อ ท่าเรือที่เกาะนี้นะคะ จะจอดเรือได้ประมาณแค่สองลำเองนะคะเพื่อนๆ เรามาวันปกตินะคะ ก็จะไม่มีใคร มีแค่เรา นี่นะคะ บรรยากาศที่เกาะ ชื่อว่าเกาะทิงโฮลเมนค่ะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าช่วงเช้าๆหรือเย็นๆนะจะมีฝูงแกะนะคะ มากินหญ้าตรงนี้ค่ะ เป็นลานหญ้ากว้างๆเลยนะคะ ที่เห็นนู่นคือต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียว ปีที่แล้วเราก็เก็บไปดองค่ะ ว่ามันเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ อืม บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ถึงอากาศถึงอากาศจะร้อนแต่ไม่ร้อน ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะบรรยากาศที่เกาะนอร์เวย์นะคะ